Hospitel และโรงพยาบาลสนามนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร ในปัจจุบันนี้ครับจำนวนผู้ป่วยโควิด-19 นั้นมีจำนวนมากขึ้นครับ การรองรับผู้ป่วยด้วย Hospitel และโรงพยาบาลสนามนั้น จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะว่าเป็นการช่วยลดความแออัดของผู้ป่วยในสถานพยาบาล และให้โรงพยาบาลนั้นดูแลผู้ป่วยที่มีอาการหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับ ทั้งสองที่มีความแตกต่างกันดังนี้ครับ โรงพยาบาลสนามครับเป็นสถานที่ที่จัดเตรียมในลักษณะของโถงใหญ่หรือโรงยิมครับ รองรับผู้ป่วยโควิด-19 ที่ไม่มีอาการ หรือมีอาการไม่หนักมาก ยังสามารถดูแลตัวเองได้ครับ จัดตั้งขึ้นตามหลักสาธารณสุข เพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อโรคไปสู่ชุมชน และอยู่ใกล้ชิดกับทีมแพทย์ครับ เพราะว่าอาการของโรคทางเดินหายใจถึงแม้ว่าจะไม่แสดงอาการณตอนนี้ครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราสบายดี หากมีอาการเกิดขึ้นจะได้ดูแลและรักษาได้อย่างทันท่วงทีครับ ในส่วนของ Hospitel นะครับ มาจากคำสองคำนั่นก็คือ Hospital ที่แปลว่าโรงพยาบาล และ Hotel ที่แปลว่าโรงแรมครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด-19 ที่มีอาการน้อยหรือไม่หนักมากครับ รวมทั้งผู้ป่วยที่เฝ้าระวังอาการที่ผ่านการรักษาจากโรงพยาบาลหลักมาแล้ว ไม่น้อยกว่า 5-7 วัน และมีอาการดีขึ้นตามลำดับครับ ผู้ป่วยทุกรายจำเป็นต้องผ่านการคัดกรองจากโรงพยาบาลหลักมาซะก่อนครับ เพราะหากผู้ป่วยมีอาการหนักขึ้น จะได้ย้ายกลับไปรักษาที่โรงพยาบาลหลัก และทำการรักษาได้อย่างทันท่วงทีครับ